เคยเจอเรื่องอะไรที่มันคาใจแบบนี้ไหมครับ ชนะคดีได้เงินคืนมาครบทุกบาททุกสตังค์แต่ตอนจบกลับกลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มซะงั้น เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ จากคำพิพากษาศาลฎีกาของไทยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ คือปมปริศนาของเรื่องที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ว่าทำไมคนที่น่าจะเป็นผู้ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถึงต้องมาเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้เลย โอเคครับ เรามาเริ่มปูเรื่องกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็เริ่มมาจากความขัดแย้งทั่ว ๆ ไป ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นี่แหละครับ นี่คือจำนวนเงินที่เป็นต้นเรื่องทั้งหมดครับ บริษัทแห่งหนึ่งหรือที่เราจะขอเรียกว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาชนะคดีได้สิทธิ์รับเงินคืนจากลูกหนี้ เป็นเงินต้นบวกดอกเบี้ยรวมแล้ว โอ้โห สิบสาม ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ การมีคำพิพากษาของศาลอยู่ในมือเนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเองนะฮะ การที่จะได้เงินมาจริงๆเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เป็นความท้าทายบทใหม่ทั้งหมด เหมือนในกรณีนี้เลยครับ พอทวงหนี้กันตรงๆ แล้วมันไม่ได้ผล เจ้าหนี้ก็เลยต้องเริ่มมองหากลยุทธ์ทางกฎหมายที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีก step หนึ่งเพื่อจะเอาเงินของตัวเองกลับคืนมาให้ได้ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เมื่อเจ้าหนี้ไปสืบเจอว่า อ้าว ลูกหนี้ของเราเนี่ย ก็เป็นเจ้าหนี้ของคนอื่นเหมือนกันนี่นะทำให้มีตัวละครที่ สามโผล่เข้ามาในสมการนี้ครับ เราจะเรียกเขาว่า ลูกหนี้ของลูกหนี้ เครื่องมือที่เจ้าหนี้ใช้เนี่ยเรียกว่าการอายัดสิทธิเรียกร้องครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับการที่เราไปดักรอที่ท่อส่งเงินเลย แล้วบอกว่า เฮ้ย เงินก้อนนี้ที่จะจ่ายให้ลูกหนี้เราน่ะ ไม่ต้องจ่ายเขานะ มาจ่ายให้เราแทน นี่คือการใช้กฎหมายไปแปะป้ายจองเงินก้อนนั้นไว้เลย เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ กระบวนการมันเป็นแบบนี้เลย หนึ่ง. มีคนติดหนี้เรา สอง. คนที่ติดหนี้เรา ดันมีคนอื่นติดหนี้เขาอยู่ และ สาม. เราก็เลยใช้กฎหมายข้ามช็อตไปจัดการกับแหล่งเงินของลูกหนี้โดยตรงเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ผลลัพธ์ของแผนนี้มันเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดคิดไว้สักทีเดียว กลายเป็นว่าแผนนี้มันได้ผลเกินคาดครับ คือแค่เจ้าหนี้เริ่มต้นกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อจะไปอายัดเงินก้อนนั้นเนี่ย แค่การขู่ว่าจะทำก็สร้างแรงกดดันมหาศาล จนลูกหนี้ต้องรีบวิ่งหาเงินมาจ่ายคืนให้โดยตรงเลยครับ เพราะไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้ ในที่สุด ในมุมของเจ้าหนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ ได้เงินคืนมาครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์ เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงอย่าง happy ending ใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือ มันจบจริงๆงั้นเหรอ เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ เพราะมันยังมีอีกอ้องหนึ่งที่รออยู่ และแล้วก็มาถึงปมหลักของเรื่องราวในวันนี้ครับ นั่นก็คือ บิลเรียกเก็บเงินใบปริศนาที่ไม่คาดฝันใบนั้น คือปัญหามันเกิดตรงนี้แหละครับ หลังจากที่ได้เงินคืนครบแล้ว เจ้าหนี้ก็ไปยื่นเรื่องต่อศาล บอกว่าโอเคครับ ได้เงินแล้วขอยุติกระบวนการทั้งหมด แต่แทนที่เรื่องจะจบศาลกลับส่งบิลค่าธรรมเนียมบังคับคดีกลับมาให้ซะอย่างนั้น เอา้า งงสิครับทีนี้ ข้อโต้แย้งของทั้งสองฝั่งก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งเจ้าหนี้เขามองว่า อ้าว ก็กระบวนการมันยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายเลยนี่ ยังไม่ได้ไปยึดทรัพย์ขายทอดตลาดอะไรเลย แล้วเงินก็ได้มาตรงๆด้วยซ้ำทำไมต้องจ่ายด้วย แต่ทางศาลมองคนละมุมเลยครับศาลบอกว่าก็คุณเป็นคนมากดปุ่มเริ่มกระบวนการเองนะ พอระบบมันทำงานไปแล้ว มีต้นทุนเกิดขึ้นแล้ว จะมาบอกว่าไม่จ่ายไม่ได้ เรื่องค่าธรรมเนียมนี้ก็เลยต้องสู้กันต่อในศาลอีกยาวเลยครับ และที่น่าสนใจคือเจ้าหนี้แพ้มาตลอดทางเลยนะฮะ ศาลชั้นต้นตัดสินให้แพ้ พอไปศาลอุทธรณ์ก็ยังยืนตามคำตัดสินเดิมอีก จนกระทั่งต้องมาสู้กันเป็นยกสุดท้ายที่ศาลฎีกา และแล้วก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดครับ เรามาดูกันว่าคำตัดสินชี้ขาดจากศาลฎีกา ที่จะมาไขทุกปมปริศนาในวันนี้ว่าไว้อย่างไร นี่คือส่วนสำคัญจากคำพิพากษาเลยครับศาลชี้ชัดเจนว่าการอายัดสิทธิเรียกร้องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเจ้าหนี้เอง และพอเจ้าหนี้มาขอยุติกระบวนการในภายหลัง ในทางกฎหมายแล้วการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการถอนการบังคับคดี นี่คือหัวใจของตรรกะที่ศาลใช้เลยครับศาลมองว่าค่าธรรมเนียมนี้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จจากการขายทรัพย์สินนะ แต่มันคือค่าบริการสำหรับกระบวนการที่ศาลได้ลงมือทำไปแล้ว ตามคำร้องขอของเจ้าหนี้เอง และที่สำคัญที่สุดคือ มันมีตัวบทกฎหมายที่เขียนรองรับเรื่องนี้ไว้เป๊ะๆเลยครับ คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับสอง ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ใครก็ตามที่ยื่นคำร้องขอ ถอนการบังคับคดี คนนั้นแหละครับ ที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นตรรกะทางกฎหมายมันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง เจ้าหนี้เป็นคนเริ่ม สอง เจ้าหนี้เป็นคนขอหยุด สาม การขอหยุดแบบนี้ในทางกฎหมายถือเป็นการถอนเรื่อง และ สี่ กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนว่า คนถอนต้องเป็นคนจ่าย จบเลยครับ เถียงไม่ได้จริง ๆ นี่จึงเป็นบทสรุปและข้อคิดที่ชัดเจนที่สุดจากคดีนี้เลยครับว่า ค่าธรรมเนียมบังคับคดีเนี่ย มันไม่ใช่ค่าคอมมิชชั่นจากความสำเร็จนะ แต่มันคือค่าดำเนินการครับ เมื่อมีการร้องขอให้ระบบของศาลทำงานแล้ว ค่าบริการมันก็เกิดขึ้นทันที เรื่องราวนี้เลยทิ้งหลักการสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อเลยครับว่า การดำเนินการทางกฎหมายทุกอย่าง มันมีต้นทุนเสมอจริง ๆ แม้แต่ในวันที่รับชัยชนะ ซึ่งชัยชนะนั้นอาจจะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ และนี่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดของเจ้าหนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ในการเลือกว่าจะยอมความ หรือจะเดินหน้าบังคับคดีต่อไป